สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ไปซื้อมะม่วงมาอืมน้ำลายไหล อยากกินมะม่วงค่ะ อยากกินยำมะม่วง เรามาลงมือทำกันเลย อันนี้มีหอมแดงใส่ลงไป ชูรสจักน้อย น้ำตาล ให้เดียวเดียวก็พอ แล้วก็พริกป่น อย่าเยอะเกิน อืม แล้วก็มี โอ้ ลืม น้ำปลา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง ใส่นี้ลงไปก่อน ใส่นี้ลงไปก่อน ใส่ลงไป แล้วก็ โคเลโคเล อืม น้ำลายไหล น้ำลายแตก แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป นิดนึง ชิมก่อน เห็นไหมคะ คลุกๆนะคะ เพราะว่าถ้าคลุกแรงๆ ไอ้คลุกเบาๆ ถ้าคลุกแรงๆ เส้นมันจะนิ่มเกิน อันนี้ก็เป็นการชิม ชิมก่อน อืม อีกหน่อยนึง อืม กำลังอร่อยเลย อีกทีนึง เดี๋ยวเขาใส่จานแซ่บกำลังอร่อยค่ะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ แล้วก็รสชาติกำลังดี อืม น้ำลายไหล ขออนุญาตอีกคำหนึ่งอืมนั่นเป็นการชิมนะคะ ชิมค่ะ อีกทีหนึ่งอืม ชื่นใจ